สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ jjewelrythai.com ครับวันนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะที่ ผมก็นำเรียน เสนอผลิตภัณฑ์ นะครับ ก็คือพลอยเขียวส่อง พลอยแท้จันทบุรีนะครับเป็นพลอยบางกะจัก อันนี้เป็นรูปมาคีนะครับ เชียร์เป็นรูปมาคี ขนาด6มิลนะครับ4 4 คูณ 6นะครับ ก็เป็นพลอยแท้ ที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นพลอย ทางเมืองทางจันทบุรีหรือพลอยแท้ของไทยเราเนี่ย ก็จะแตกต่างจากพลอยที่อื่น ก็คือจะมีเนื้อแก้วเนื้อใส นะครับ ถ้าเป็นพลอยประเทศอื่นก็จะ ไม่เนื้อแก้วเนื้อใสเหมือนบ้านเรา ก็จะออกขุ่นๆนะครับ แล้วก็จะมีความแข็งระดับ9นะฮะ คือรองจากเพชรเลยทีเดียว ครับอันนี้คือคุณสมบัติของ พลอยของไทยเรา นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในนพเก้าด้วย ครับสำหรับเรื่องชะตาราศีเนี่ย พลอยเขียวส่องนี่ก็คือเป็นพลอยผู้ที่เกิดวันพุธนั่นเอง แล้วนานาชาติ บริวารที่เป็นบริวารของ ผู้ที่เกิดวันพุธก็ได้แก่ไพทูรย์ ส่วนราชชาติที่เป็นก็เรียกว่ากาลกินี นะในวันพุธก็ได้แก่บุษราคัม นั้นเราเกิดวันไหนก็ใส่ให้ตรงสีก็จะเป็นการที่ดีนะครับ ส่วนพลอยนะอัญมณีทุกสีเนี่ยเขาก็จะมีพลังในการบำบัดรักษาเรานะครับ ครับวันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อย ก็จะนำมาฝากและก็ร่วมศึกษานะครับ ความรู้ที่เกี่ยวกับ พลอยสีเขียว แล้วผู้รู้ก็จะบอกว่าสีเขียวเป็นสีที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสีโทนร้อน นะอันได้แก่สีแดงสีส้มสีเหลือง กับสีโทนเย็นก็คือสีน้ำเงิน สีครามเป็นสีม่วงจึงถือเป็นสีหลักในการรักษา นะครับ สีเขียวช่วยปลอบโยนรักษาสมดุลรักษาอารมณ์ช่วยแบ่งปันความรัก และก็ยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของ บุคคลหรือของผู้อื่น และสามารถเข้าถึงจิตใจของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะครับ นานาชาติสีเขียวมีคุณสมบัติในการบำบัดเราก็คือปลุกปลอบจิตใจให้เราสูงขึ้น แล้วก็ช่วยอบอุ้มจิตใจที่บอบช้ำ ปรับสมดุลภายในจิตใจช่วยให้ระงับอารมณ์ไม่พึงปรารถนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธซึมเศร้า รวมทั้งความเห็นแก่ตัวนั่นเอง บุคคลสีเขียวเป็นคนบุคคลอ่อนไหวง่ายตอบสนองไวและก็มี ความเมตตา แต่ถ้าหากคุกคามเขาอาจจะเป็นคนที่กลายเป็นคนหึงหวงและก็ริษยาขึ้นมาได้ทันทีทันใดนั่นเอง ครับ นานาชาติสีเขียวก็ได้แก่พลอยเพริดอตมรกตทัวมาลีนเขียว ซัฟไฟร์ แล้ววันนี้ก็ที่นำเรียนเสนอก็คือซัฟไฟร์ นะครับ อันนี้เขียวส่องนะบางกระจะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็จะนำไป ทำเครื่องประดับส่วนตัวก็ติดต่อมาได้ครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติเบอร์โทรก็ 081-862-8868 ครับ เจ้าของเว็บไซต์ j-jewelrythai.com ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ นำเรียน ผลิตภัณฑ์ นะครับแต่เพียงเท่านี้ครับ ครับ